สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Pia Pattaravade ก็จะมาอัปเดตน้องแมวของเรานะคะ น้องแมวตัวนี้เราตั้งชื่อว่าน้องลูลู ตอนแรกเราเข้าใจว่าน้องเป็นน้องผู้ชายนะคะ สรุปน้องเป็นแมวตัวเมียค่ะทุกคน ก็พาไปฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อย แต่ก็ยังมีนัดไปฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่ง ก็คือต้องฉีดประมาณ2เข็มนะคะในตอนนี้ ตอนนี้น้องก็มาอยู่กับพวกเราได้1เดือนพอดีเลยค่ะทุกคน ปัจจุบันก็คือซนมากซนที่สุดเลย วันนี้เราก็จะมาดูว่าระหว่างเมโลแมวใหญ่ของเรากับน้องแมวที่มาใหม่1เดือน พัฒนาการความใกล้ชิดของเขามันดีขึ้นไหม สรุปก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เมโลก็ยังห่วงพื้นที่ ก็คือไม่ยอมให้น้องเล็กเข้าใกล้สักเท่าไหร่ ยังห่วง พื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าตัวเล็กก็คือจะคอยมาแย่มาแกล้งตัวใหญ่อยู่เรื่อยๆ แต่ก็มีโดนตบไปบ้างแต่ก็เป็นการที่น่าจะตบไม่แรงมากค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้เราก็จะมาแชร์ความน่ารักของน้องๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ
ของกินเมย์ไม่เคยล้อเล่น
พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูลูนะคะ เดี๋ยวมาลูลูมองกล้องหน่อยลูก มองกล้อง <laughs> ลูลู เอ้ย สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูลูค่ะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ เอา <laughs> เออว้าว เฮ้ว้าวเชฟเมื่อน้องเมย์ไม่อยากต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ อ่ะ โหดจังลูก โหดจังเลย อ้าว บ่นอะไร บ่นอะไร ฮะ หนูมีน้องอีกคนไม่ดีใจเหรอ บ่นอะไร บ่นอะไรครับ ดูหน้าก่อน เอาไปปล่อยวัดดีไหม ดีไหม ฮะ ปล่อยวัดดีไหม ปล่อยวัดได้ไหม ผมชื่อเมโลครับ ผมอายุ 4 ขวบแล้ว น้องใหม่ลูลูเป็นผู้หญิง น้องลูลูอายุเดือนครึ่งค่ะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ ลูลูมานี่แล้ว ลูลู ส่วนไอ้คนโตก็ขู่เขาเอาขู่เขาเอา ส่วนน้องผู้หญิงไม่สนน่ะไม่สนน่ะ นั่นโอ้โหซนมากตัวเล็ก เฮลโล สวัสดีก่อนแล้ว4 ขวบแล้วนะเองอ่ะ แก่แล้วนะ4 ขวบอ่ะรู้ตัวเปล่า วัยกลางคนแล้วใช่ไหม28เนาะเท่ากับอายุ28มา ยิ้มหน่อย ลูลูอยู่ไหนลูกมาสวัสดี <laughs> นี่ก็ซนอย่างเดียว
หนูจะกลัวอะไรล่ะคะ
หนูกำลังซนค่ะ หนูกำลังซนหนูเป็นเด็กน้อย วัยกำลังซนเอาเอาเอา อุ้ย แต่ไม่ติดไม่ติดนะเอาใหม่ลูกเอาใหม่ ลูลู ลูลู ทางนั้นเตรียมตะครุบน้อง <laughs>
กลัวพี่เมย์
มานี่เร็วมานี่เร็ว มา <laughs> โอ้ย น่ารักจริงๆ
ใช่
เฮ้ยดูมันขึ้น
อยากรู้
เล็บก็ไม่คมเด็กน้อยก็เล็บไม่คม เดี๋ยวอีกสักหน่อยเฮ้อะยำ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  ยำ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  เอาเอาเอา โอ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ฮะลูลู แมวของเราทั้งหมดเป็นแมวจรนะคะทุกคน เป็นแมวที่ อันนี้ก็ ไม่มีเจ้าของนะคะ ส่วนอันนั้นก็แม่เอามาทิ้ง <laughs> ถอยแบบ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาทักทายพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวว่าไอ้ยน่าอย่าตบน้องลูก <laughs> กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน ไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัว เอาดิ เอาดิ ไอ้ยะไอ้ยะถอยดีกว่า <laughs> ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อุ๊แม่จ๋า ถอยมาตั้งหลักนะคะ ถอยมาตั้งหลัก เล่นกับแม่ดีกว่า พี่เมย์ไม่เล่นด้วยเล่นกับแม่ดีกว่าเนาะ ป่ะ พอแล้วลูก มา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ลูลูขอลาไปก่อนค่ะ ค่ะ เหนียว